สวัสดีค่ะ วันนี้บีพามา มาถ่ายทำนะคะบริเวณวัดแสงธรรมนะคะก็จะมีโขดหินวางเป็นแนวแบบนี้นะคะ มีโขดหินวางเป็นแนวก็จัดสวนได้สวยงามนะคะ ในบริเวณวัดแสงธรรมนะคะ ช่วงนี้ก็จะประมาณเวลาสี่โมงกว่าๆนะคะ เย็นๆนะคะ วันนี้ยังท้องฟ้ายังแจ่มใสอยู่นะคะ ยังไม่มีฝนนะคะ ตอนนี้พอดีบีแวะมาไหว้พระนะคะ บีก็เลยมาพามาชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นโขดหินก็จะมีการปลูกนี่ค่ะ อันนี้ก็จะปลูกต้นอะไรนะคะ ต้นวิเอ่ออะไรนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มีหลายต้นนะคะ <coughs> ที่เห็นเห็นอยู่ก็คือมีต้นพะยูงนะคะ มีพะยูงป่า แล้วก็มียางนา มีสักทองนะคะ แล้วก็มีต้นรังต้นเต็งด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นตะเคียนทองนะคะ ค่ะ นี่จะเป็นต้นตะเคียนทองนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ยังเล็กๆอยู่นะคะ จะเป็นการปลูกป่านะคะ เป็นการจัดสวนได้สวยงามมากๆนะคะ เผื่อบางคนบางท่านนะคะ อยากจะมีไอเดียจัดสวนนะคะ ปีถ่ายทอดไปเพื่อหวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เผื่อบางใครมีที่นะคะ มีที่ที่ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้หรือมีที่เอ่อว่างเปล่านะคะ ก็สามารถจัดสวนนะคะ จัดยังไงให้ลงตัวนะคะ เอาจัดแบบตามใจเราอะค่ะ ตามใจเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอยเข้ากุฏินะคะ นี่เป็นซอยเข้ากุฏินะคะ นี่ก็จะมาประมาณนี้นะคะ การจัดสวนได้ลงตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเวลาเราตัดหญ้านะคะก็สามารถที่จะเอาหญ้ามาทำเป็นปุ๋ยนะคะ ใส่โคนต้นไม้นะคะ เราไม่ต้องไปเผานะคะ เผาก็จะเอ่อเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ขึ้นมานะคะ ก็ทำให้บรรยากาศโลกเราร้อนหรือมีฝุ่นละอองนะคะ มี พี เอ็ม นะคะ สูงๆก็จะไม่ดีสำหรับสุขภาพพวกเรานะคะ มนุษย์เรานะคะ อันนี้จะ อ <coughs> ย่างเช่น เดี๋ยวบีพามาชมนะคะ นี่ดอกไม้นะคะ อย่างเช่นดอกไม้ที่เราสักการะบูชา ในวันพระนะคะ เราก็สามารถ เอาดอกไม้ใบไม้ที่เราใช้แล้วนะคะ <coughs> นำมารีไซเคิลนะคะ ก็คือมาวางใส่โคนต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นเบาบับนะคะ เบาบับนะคะ เป็นการจัดสวนได้สวยงามมากๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สวยงามมากๆนะคะ คะแนนเต็มร้อยวิให้ให้เต็มร้อยเลยค่ะนะคะ ไม่มีคนงานนะคะ ไม่มีคนงาน ไม่มีภารโรงนะคะ อันนี้ทำด้วยใจนะคะ <coughs> ทำด้วยใจนะคะ ทำ <coughs> ทำด้วยใจไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะ มาภาวนามาปฏิบัติธรรมนะคะ เราก็สามารถที่จะมา ทำ ทำงานในบริเวณวัดได้นะคะ ก็จะจัดเป็นสัดส่วนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบีพามาชมต้น เบาบับต้นใหญ่มากนะคะ แต่บีไม่แน่ใจว่าบีออกเสียงได้ชัดเจนไหมคะ เบาบับนะคะ คล้ายๆต้นนุ่นของเรานะคะ มาจากแอฟริกานะคะ เป็นต้นไม้ที่มาจากแอฟริกา ต้นเบาบับทั้งหมดนะคะ ต้นหนึ่งก็ราคาแพงนะคะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ เบาบับ ค่ะ จัดดูรอบๆนะคะ พาชมรอบๆนะคะ ค่ะ ชมรอบๆนะคะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ได้ <coughs> ตัดหญ้านะคะ ที่สวนบีนะคะ สวนบีอิ่มสุข พี่บีสวนอิ่มสุขก็ตัดเสร็จก็มาใส่โคนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นปุ๋ยนะคะ ค่ะ เราไม่ต้องใส่ใส่ปุ๋ยอะไร ใดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่แบบนี้แล้วนะคะ นะคะ เบาบับนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆค่ะ เผื่อบางใครบางคนได้ไอเดียดีๆนะคะ อันนี้จะเป็นต้นยางนานะคะ เดี๋ยวพี่พาชมใกล้ๆนะคะ อันนี้ยางนานะคะ นี่เป็นต้นยางนานะคะ ใช่ ฝั่งถัดไปจะเป็นต้นพยูงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้จะเป็นต้นอะไรคะ ต้นตะเคียนทองนะคะทำเป็นป่านะคะอันนี้ก็จะร่มรื่นในอนาคตนะคะ เดี๋ยวอนาคต ถ้าบีมีโอกาสบีก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้บริเวณรอบๆนะคะ วัดแสงธรรมนะคะ วัดแสงธรรมอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จะมีนกมาด้วยนะคะ จะได้ยินเสียงนกนะคะ เสียงนกนะคะ โขดหินนะคะ จัดเรียงรายได้สวยงามมากๆนะคะ โขดหินนี้มาจากไหน ตอนที่ทำถนนนะคะ ตอนที่ระเบิดถนนที่ถนนสามศูนย์สี่อะค่ะ นะคะ ทางวัดได้ ขอบริจาคโขดหินนะคะ แล้วก็ มาไว้ที่นี่นะคะ เอาหินก้อนใหญ่นะคะ มาวางไว้จัดสวนนะคะ ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้นเบาบับนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวบีพาชมนะคะ วันนี้บีจะไปมาไหว้พระนะคะ มาไหว้พระนะคะ บีก็วันไหนว่างบีก็มา แต่เมื่อวานเป็นวันพระนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าฝนตกนะคะ อยู่บ้านนะคะ วันไหนที่ฝนตกก็จะออกไปไหนไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ บีไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ อยู่บ้านนะคะ ตอนเย็นก็ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ทำงานบ้านปลูก ต้นไม้ปลูกอะไรไปเรื่อยๆนะ ตาม อัตภาพของเรานะคะ เราก็อยู่แบบพอเพียงเกษตรผสมผสานนะคะ นะคะ เกษตรพอเพียง เอ่อ เดินตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ นี่นะคะ เป็นสวนป่านะคะ จะปลูก นะคะ มีเดี๋ยวบีทวนให้อีกทีนึงนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นสนฉัตรนะคะ ต้นใหญ่โน่นก็จะเป็นต้นเบาบับนะคะ แล้วต้นนี้ก็จะเป็นต้นพยูงป่านะคะ เป็นพยูงนะคะ พยูงป่ากับพยูงไหหลำนี่ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะคะ นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ป่านะคะ จะมีประมาณนี้นะคะ พาชมสวนนะคะ ขออนุญาตชมสวนวัดนะ สวยงามบริเวณสะอาดสะอ้านนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ร่มรื่นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเขานะคะ ค่ะ นะคะ จะพาชม นี้มาไหว้พระเราก็ได้มาเที่ยวสวนนะคะ สวนบริเวณวัดด้วยนะคะ พาเดินชมนะคะ ค่ะ บีพาชมสวนนะคะ ในบริเวณวัดแสงธรรม ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ฝาก เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาชม ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ